สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LivingOnGadgets นะครับ วันนี้ก็ได้ซื้อเจ้าตัวเครื่องปั่นมือถือมานะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่อง แล้วก็ดู ว่า กับราคาที่ผมซื้อมาเนี่ย490 บาทเนี่ย คุณภาพมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่ามันมีฟังก์ชันการทำงานยังไง แล้วเดี๋ยว จะลองทดสอบการใช้งานด้วยนะครับ เบื้องต้นเนี้ย เดี๋ยวลองแกะให้ดูก่อนเลยนะครับว่า ข้างในเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ก็สั่งออนไลน์มานะครับ คุณสมบัติของเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ย มันจะอยู่ที่ความแรงของเขาเนี่ย มันจะอยู่ที่ 200 วัตต์นะฮะ 200 วัตต์ ซึ่งก็ไม่ถือว่าแรงมากนะครับ เพราะว่ามันจะมี ของยี่ห้ออื่นๆเนี่ยแรงกว่านี้อีกนะครับ 600 วัตต์ก็มีนะครับ แต่ว่าด้วยราคา นะครับ 490 บาทเนี่ย ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ ประสิทธิภาพการทำงานเป็นดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเขียนไว้ว่า 200 วัตต์เนาะ นี่นะครับ 200 วัตต์ FMX 021T นะครับ เป็นเครื่องปั่นมือถือยี่ห้อ Carte นะครับ อันนี้ก็คือกล่องของเขาเป็นแบบนี้นะครับ เรามาดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่คือข้างใน เพิ่งแกะใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้โอเคหยิบออกมาวางก่อนแล้วกัน นี้ นะครับ นี่เป็นกระดาษ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ไม่มีละนะโอเค อันนี้ก็เป็นใบรับประกันนะครับ เป็นใบรับประกัน โอเค ผ่านไป ตัวนี้ก็เป็นคู่มือมีภาษาไทยนะครับ เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ว่า ใช้งานยังไง มีภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ มีภาษาไทยและภาษาอังกฤษ นะครับ เราก็มาดู ที่ตัวสำคัญตัวแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือตัวปั่นนะครับ ตัวที่เป็นตัว มีมอเตอร์ปั่นนะครับ อันนี้ก็คือ เขียนกำกับไว้นะครับว่า 200 วัตต์นะครับผลิตที่จีนนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์นะฮะ กดไปรู้สึกยุบยวบนะฮะ มันไม่มีดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก แต่มันจะยุบยวบลงไป นี่ก็เป็นหัว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าหัวตะกร้อนะครับ ไว้ตีไข่ ตีแป้งนะฮะ นี่ก็เป็น กลไก ถัดมาก็คือ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นหัวปั่น โอเค นี่นะครับ ก็ มีความคมอยู่นิดหน่อย ไม่ได้คมกริบนะครับ รู้สึกว่ามีความคมอยู่ รู้สึกว่ามีความคมอยู่ วางไปก่อน แล้วก็อันนี้ก็เป็นภาชนะนะ สองอันเนี้ยเป็นภาชนะ เป็นภาชนะ นี่เป็นภาชนะ ภาชนะอันนี้มี นี่อยู่ข้างใน 2 ใบมีดนะครับ สามารถปั่นได้ด้วยนะครับ สามารถปั่นได้ด้วย โอเค เดี๋ยวลองเสียบปลั๊ก ก็ลองใช้งานดูเลยแล้วกัน นะครับ โอเค อันนี้ใส่เข้าไปในนี้ก่อน ก็ หัวปั่นจะมีอยู่ 3 แบบเนาะ 3 แบบที่เขาให้มานะครับ ก็แล้วแต่งานว่าเรา จะ เลือกใช้ให้มันถูกต้องให้มันเหมาะสม นะครับ นี้กดปุ่ม ได้ยินเสียง ครับ ก็จะมี พอกดเนี่ยมันก็จะมีการหมุนเนาะ แล้วก็พอปล่อยมันก็หยุดหมุนเลย ลองใส่นี้เข้าไปดูนะ ใช่ไหม นี่คือตัวนี้ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ทดสอบอย่างนี้ก่อน นี่นะครับ โอเค นี่คือตัวที่1 ต่อไป นี่คือตัวที่2โอเค ขอให้มันอยู่ในแก้วแล้วกัน ก็ โอเค ใช้งานได้ ส่วนอันนี้เป็นตัวที่3นะครับ แล้วก็ เรียกว่า ใส่เข้าไปก่อน ปึ๊บ ให้มันล็อกนะครับ แล้วก็ ค่อยใส่เข้าไปในแก้ว โอเค ลองดู เดี๋ยวจะลอง หาอะไรใส่เข้าไปแล้วก็ปั่นให้ดูด้วยนะครับ ทีนี้พูดถึงน้ำหนักเนี่ยมันก็จับถนัดมือดีนะ จับถนัดมือดี นะครับ จับถนัดมือดี เดี๋ยวเราลองไปดู ตัวที่ผมมีมาเปรียบเทียบกัน คือตัวนี้คือ 600 วัตต์นะครับ ดูยี่ห้อ อันนี้จะราคาอยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาท แพงกว่าพันนะฮะ แต่จะไม่ถึง 2,000 จะไม่ได้แล้ว ซื้อมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ที่ซื้ออันใหม่เนี่ยเพราะต้องการเจ้าหัวตัวนี้นะครับ ก็เลยซื้ออันใหม่มาด้วยนะครับ ทีนี้อันเจ้าตัวนี้เนี่ย เวลาซื้อมาเนี่ย เขาไม่ค่อยให้อะไรมามากนะครับ นอกจากตัวหัวปั่นแล้วก็ แก้วของเขา ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เขาจะให้มาแค่นี้ นะครับ เขาจะให้มาแค่นี้เอง นะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัย แต่ว่ามันจะไม่มีหัวนี้มานะครับ ราคาก็ สูงกว่านะครับ เพราะเป็นยี่ห้อน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ อาจจะเป็นที่นิยมกว่าหรือมีชื่อเสียงกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับ ว่าเวลาใช้งานเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะต่างกันไหม มาเอาตัวนี้ออกไปก่อนนะ โอเค สิ่งที่ต่างอย่างแรกนะครับ ก็จะเห็นว่า ตัวนี้มันจะเป็นหัวเป็นสแตนเลสนะครับ หัวมันเป็นสแตนเลส อันนี้มันจะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติก และตัวนี้เนี่ย มันจะปรับความแรงได้ นี่คือที่เขาปรับความแรง โอเค เราก็ลองมา เปิดให้ดูสักนิดละกันว่า มันต่างกันไหมนะ แก้วเนี่ยเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ แต่พลาสติกนี้ดู มันใสกว่า ดูเหมือนจะคุณภาพดีกว่า นะครับ อันนี้ผมลองกดดู นี่คือปรับเบาสุดนะ ก็ปรับเพิ่มขึ้นนะ แรงมากครับ แรงมาก โอเค อันนี้ไม่กล้าปรับแม็กแล้วเปิดนะ ครับ ความแรงเนี่ยต่างกันเลย เพราะว่าตัวนี้คือ 600 วัตต์ นะครับ ตัวนี้คือ 200 วัตต์ โอเค เดี๋ยว ผมจะ ไปลองเติมน้ำ แล้วก็มาทดสอบให้ดูนะ ว่า ถ้าเราเติมน้ำแล้ว เอาเจ้าตัวนี้ปั่นเนี่ยจะเห็นความต่างยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ นี่เดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะครับว่าเครื่องปั่นนะฮะที่เพิ่งซื้อมาเนี่ย ประสิทธิภาพในการปั่นเนี่ยเวลาปั่นแล้วมันจะเป็นยังไง ตัวนี้ของ Carte นะครับ กดแล้วมันก็ทำงานไม่มีปรับระดับนะครับ 200 วัตต์ โอเค นี่นะครับ ใส่ขออนุญาตถือแบบนี้แล้วกัน นี่ ดูนะครับ มันจะดูดมือ มันจะ ถ้าเราถือลงไปไม่ถึงล่าง มันจะดูดลงไปเลยฮะ เพราะว่าแรงปั่นมันค่อนข้างเยอะมาก นี่ครับ สังเกตที่ก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ แก้ว2ใบนี้ก็ใส่น้ำไปประมาณเท่ากันนะครับ ไปประมาณเท่ากัน ส่วนตัวนี้นะครับที่บอก ก็คือ 600 วัตต์นะฮะ ปรับความแรงได้นะครับ เนี่ยจากต่ำไปสูงเนี่ยนะครับ ผมลองปรับไปที่ต่ำสุดก่อนนะครับ แล้วก็เอาแก้วของเขามา แล้วก็ ใส่เข้าไปกดนะครับ นี่คือ เบาสุดนะฮะ ผมลองเพิ่มมาสักครึ่งทางนะครับ เนี่ยครึ่งทาง ดูนะครับ ฟังเสียงดู แรงมากนะฮะ เพิ่มแม็กเลยนะครับ แม็กซิมัม นี่คือ 600 วัตต์นะครับ ซึ่งถ้าเราไปเปรียบเทียบกับตัว 200 วัตต์เนี่ย ในความคิดผมเนี่ย มันก็ ใช้งานได้นะ ของ Carte 200 วัตต์ มันอาจจะไม่จำเป็นต้อง ให้ถึง 600 วัตต์ก็ได้นะฮะ เพราะ 200 วัตต์เนี่ย กับราคาที่ผมซื้อมาเนี่ยคืออยู่ที่ 490 มันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ มันก็น่าจะเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไปไม่พิเศษ นะครับ อันนี้ก็คือของ Carte นะครับ โอเค เดี๋ยว จะลองเอาหัวตะกร้อของเขามาใส่ดูนะ แล้วก็ลอง ดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง นี่แหละครับ หัวตะกร้อ โอเค ต่อ โอเค ก็ลองปั่นดู นี่คือ 200 วัตต์นะครับ ปรับความแรงไม่ได้ โอเค แรงดีเลยฮะ แรงดีเลย สุดท้ายนี้ผมจะ ลองนะครับ เป็นภาชนะที่เป็นถ้วยนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะฮะ สำหรับการปั่น ใส่น้ำเข้าไปนะครับ ก็ตัวนี้เป็นฝาของเขา ก็ ปิดให้เรียบร้อย ลองดูนะครับ กดให้ดู ดีไหมฮะ นี่คือ 200 วัตต์นะฮะ ก็ ดีพอสมควรเลย ที่ราคา ผมซื้อมา 490 มันก็ โอเคให้มาครบนะครับผม ครับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการรีวิวเจ้าตัวเครื่องปั่นมือถือของ Carte นะครับ 200 วัตต์ ใช้งานได้ดีทีเดียวเลยครับ ในราคา 490 บาทที่ผมหามาได้นะครับ ก็แต่มีข้อที่จะต้องสังเกตนิดนึงนะครับ ในภาชนะใบนี้เนี่ยตัวนี้มันถอดออกได้ และระหว่างแกนกลางเนี่ยที่เป็นจุดหมุนเนี่ยนะครับ ให้เจ้าตัวนี้หมุนเนี่ยมันมีสารหล่อลื่นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ อาหารเข้าไปเนี่ยไม่แน่ใจว่าสารหล่อลื่นมันจะหลุดออกมาไหม นะครับ ตรงนี้มันเหมือนมีสารหล่อลื่นอยู่นะครับ ก็เป็นจุดที่ต้องระวังนิดนึงนะครับ โอเค ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ ถ้าเกิดมีความผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ